สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังด้วยนะคะ วันนี้ค่ะฝ้ายเปิดต้นปีด้วยตัวรถที่ขายดีตลอดปี 2565 เลยนะคะ นั่นก็คือรถ Toyota Hilux Revo 4 ประตู Prerunner หรือยกสูง เป็นเกรดรุ่นมิดค่ะ ขายดีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดาเลยนะคะทำไมถึงขายดี 1 เลยนะคะ ภายในห้องโดยสารที่นิ่งเงียบ เพราะมีการปรับช่วงล่างที่ดีรองรับกับทุกสภาวะของพื้นผิวถนนทำให้ห้องโดยสารเงียบเหมือนนั่งรถเก๋งเลยค่ะ แล้วกระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมความดุดันมากับไฟตัดหมอกแบบ LED แบบในคลิปนี้ ไฟ LED แบบ Full Option หน้าและหลัง ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาสวยงามรวมถึง Daytime หรือไฟกลางวันที่สวยงาม มีการใส่ซุ้มล้อเหมือนตัว Rocco หรือเรียกว่ามินิ Rocco ขายดีมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายปีเลยนะคะ รุ่นนี้เนี่ยฝ้ายเคยทำคลิปในหลาย ๆ ครั้งนะคะ ส่วนวันนี้เนี่ยจะมาขออนุญาตแจ้งโปรโมชั่นนะคะ ขออนุญาตแจ้งโปรโมชั่นพร้อมกับพาชมรถ 4 ประตู Prerunner หรือยกสูงเครื่องยนต์ 2004 ในคลิปจะเป็นเกียร์ออโต้ราคาจะอยู่ที่ 941,000 บาท 941,000 บาท ถ้าเป็นสีขาว Super White หรือสีขาวธรรมดาราคาจะถูกลงนะคะ 7,000 บาทนะคะ ก็จะอยู่ที่ 934,000 บาทค่ะ รุ่นนี้มีโปรโมชั่นมากมาย นอกจากตัวรถจะสวยพร้อมใช้งานและขายดีมากๆ แล้วเป็นยอดขายอันดับหนึ่งของฝ้ายของปีที่แล้วเลยสำหรับรุ่น 4 ประตูยกสูงเกรดรุ่นมิดนะคะ ฟังก์ชันครบครันอย่างที่บอกไปเบื้องต้น สวยงามทั้งภายในดุดันทั้งภายนอกนะคะ เบาะหนังเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะคะ เซ็นเซอร์กล้องมองหลังออปชั่นครบ ตัวรถในคลิปนี้ใส่กระบะไลเนอร์มาแล้วเรียบร้อย พร้อมใช้งานนะคะ ฝาท้ายเป็นแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็มีการซ่อนกล้องมองหลังไว้ด้วย มีเซ็นเซอร์ถอยหลัง ด้านหลังและด้านหน้า ภายในเป็นเบาะหนังอย่างที่ท่านลูกค้าและท่านผู้ชมได้มองเห็นนะคะ คลิปแบบละเอียดเนี่ยจะมีก่อนหน้านี้ในหลาย ๆ คลิปที่ฝ้ายทำในโฉมนี้ไปแล้วนะคะ รุ่นนี้นะคะ Revo Prerunner 4 ประตู เกียร์ออโต้รุ่นมิดราคาอยู่ที่ 941,000 บาท มีโปรโมชั่นมาบอกค่ะ วันนี้นะคะโปรโมชั่นสามารถฟรีดาวน์ได้เช่นเดิมอย่างที่ฝ้ายเคยแจ้งในหลาย ๆ ครั้งในช่วงการทำคลิปของปีที่แล้วของ Revo ในทุกเกรดรุ่นนะคะ มารอบนี้เนี่ยฟรีดาวน์ได้ทุกอาชีพ ฟรีดาวน์ได้ ทุกกลุ่มลูกค้าที่มีอาชีพในการทำงานมีรายได้นะคะ ในการฟรีดาวน์ลูกค้าจะได้รับการผ่อนค่างวด 84 งวดอยู่ที่ 13,981 บาท ถ้าฟรีดาวน์รุ่นนี้ราคารถอยู่ที่ 941,000 บาท Revo ยกสูง Prerunner เกียร์ออโต้รุ่นมิด ฟรีดาวน์ผ่อน 84 งวด 13,981 บาทค่ะ ฟรีดาวน์กันมาเลย หรือว่าถ้าลูกค้าฟรีดาวน์แล้วไม่อยากใช้คนค้ำประกันเข้า 2 เงื่อนไขเลยค่ะ 1. อายุงาน 2 ปี ขึ้นไปมีเอกสารยืนยันอายุงาน 2. มีรถยี่ห้ออะไรก็ได้ครอบครองมาแล้ว 2 ปีขึ้นไปผ่อนดีนะคะ ดูสิคะว่ารถเนี่ยมองมุมไหนก็สวยฝ้ายชอบมากเลยนะซุ้มล้อเนี่ยเราไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มนะคะ ติดตั้งมาแล้วเป็นมาตรฐานโรงงานแล้วเป็นลักษณะเหมือน Rocco หรือเรียกว่ามินิ Rocco เลย ลายล้อแม็กก็สวยงามดูทั้งได้ว่าเป็นสปอร์ตและดูได้ว่าเป็นลักษณะดุดันนะคะ เซ็นเซอร์ความปลอดภัยก็มาครบ มองมุมไหนก็มีเสน่ห์นะคะมาอีกโปรนึงเลยค่ะ โปรนี้นะคะ ลูกค้าจะใช้เงินตาม step มี 3 step นะคะ step แรกใช้เงินดาวน์ 61,150 นะคะ ลูกค้าจะผ่อนอยู่ที่ 11,565 ใช้เงินดาวน์ 61,150 ลูกค้าจะผ่อนอยู่ที่ 11,565 เห็นไหมคะ มีกุญแจทั้งหมด 3 ดอกนะคะ มีกุญแจรีโมท 2 ดอกแบบ jackknife key แล้วก็กุญแจธรรมดา 1 ดอก ส่วนสีส้มๆที่เห็นแวบๆนี้ เป็นกุญแจล็อกยางอะไหล่ที่ฝ้ายทำโปรโมชั่นให้ลูกค้าของช่อง YouTube นะคะ แล้ว step ที่ 2 นะคะ ใช้เงินดาวน์อยู่ที่ 18,200 บาท ใช้เงินดาวน์อยู่ที่ 18,200 บาท จะผ่อน 96 งวดอยู่ที่ 10,634 บาท 10,634 บาท ใช้เงินดาวน์อยู่ที่ 18,200 บาท ผ่อนอยู่ที่ 10,634 บาทค่ะ ลูกค้าจะเอาเป็นฟังก์ชันแรกหรือฟังก์ชันที่ 2 ลองไต่ตองดูได้เลยค่ะ ฟังก์ชันที่ 3 ฟังก์ชันสุดท้ายค่ะ ลูกค้าใช้เงินดาวน์อยู่ที่ 155,250 บาท 155,250 บาท ผ่อนอยู่ที่ 9,852 บาท ผ่อน 9,852 บาทนะคะ ผ่อนน้อยผ่อนถูกผ่อนสบายมากๆ ที่บอกมา3 option นี้ลูกค้าไม่ได้เกี่ยวข้องในเรื่องของการผ่อนแบบระบบสบายดี หรือการผ่อนแบบมีช่วงหลังเป็นเงินก้อน หรือการผ่อนแบบบอลลูนนะคะ ผ่อนเป็นแบบลักษณะค่างวดเท่านี้จนจบเลยนะคะ ค่างวดเท่านี้จนจบเลย ย้ำอีกรอบหนึ่งโปรแรก 61,150 บาท เงินดาวน์ 61,150 บาท ผ่อน 11,568 บาท โปรที่ 2 18,200 บาท ผ่อนอยู่ที่ 10,634 บาท เงินดาวน์อยู่ที่ 18,200 บาท ผ่อนอยู่ที่ 10,634 บาท โปรโมชั่นที่ 3 เงินดาวน์อยู่ที่ 155,250 บาท 155,250 บาท ผ่อนอยู่ที่ 9,852 บาท ผ่อนจบเท่านี้ ผ่อนจบเท่านี้นะคะ ทั้งหมดนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลย 3 ช่องทาง หรือลูกค้าโอเคแหละ มีงบตามที่เขาต้องการที่ลูกค้าต้องการให้ฝ้ายจัดโปรโมชั่นให้ได้ เลือกดอกเบี้ยพิเศษได้เลยค่ะ ถ้าลูกค้าดาวน์ 15% ของราคาตัวรถนะคะ ผ่อน 48 งวดอยู่ที่ 1.20% เท่านั้น หรือ 84 งวดอยู่ที่ 0.35% ถ้าลูกค้าดาวน์ 20% 48 งวด ดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.45% หรือ 84 งวด ดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.95% ถ้าลูกค้าดาวน์ 25% 48 งวดอยู่ที่ 0.19% เท่านั้น หรือ 84 งวด ดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 1.75% เท่านั้นค่ะ ลูกค้าสนใจเป็นแคมเปญแบบดอกเบี้ยถูกๆ สบายๆ ตามงบที่ลูกค้ามี หรือจะเป็นเกณฑ์การใช้เงินออกรถตามเกณฑ์ 3 ช่องทางที่ฝ้ายบอก หรือจะเป็นฟรีดาวน์ผ่อน 13,981 เลือกเอาได้เลยตามแคมเปญที่ลูกค้าต้องการ หรือต้องการการตกแต่งแบบไหนอย่างไรเป็นชุดแต่ง Fortesta Mountain X นะคะ ชุดแต่งรอบคันที่ฝ้ายเคยทำคลิปไป ก็แจ้งมาได้ฝ้ายจะจัดโปรโมชั่นให้ ทุกอาชีพสามารถออกรถได้ ลูกค้าขาอย่าคิดว่าตัวเองออกรถไม่ได้นะคะ สอบถามฝ้ายทักไลน์มานะคะ แล้วก็ให้ฝ้ายได้ดูแลแล้วเจอกันค่ะ อย่าลืมกดลิงก์ไลน์ด้านล่างนะคะ สวัสดี